เอาเราดูยังไง เราดูยังไงบอกวิธีการดูของเราสิ
เวลาเดิน
เราปฏิบัติยังไง
เวลาเดินก็ ดูจิตไปด้วยนะคะ แล้วเวลานอนก็ดู เหมือนกัน
แล้วเราดูจิตของเราในขณะที่เราปฏิบัติเราดูได้ต่อเนื่องไหม
ต่อเนื่องค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าติดกันไปเลยนะคะก็ดูเป็นระยะ
ผมไม่ให้ติดกันเพราะการดูติดกันไปเลยมันอึดอัด มันจะยากมันไม่ใช่วิธีการดูที่ถูกต้องดูจิตแบบติดพืชเป็นเดียวเนี่ยมันอึดอัด เพราะจิตมันเป็นนามธรรมไงมันเป็นการบังคับเกินไปอย่างนั้นการดูจิตวิธีที่ถูกต้องที่สุดก็ดูแป๊บเดียวแล้วก็เลิกดู
ใช่
แต่ให้ได้ดูบ่อยๆแป๊บเดียวบ่อยๆอ่ะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนตอนที่โยมที่นอนนะคะ ลองแบบว่าดูติดต่อกันมัน อึดอัดอย่างอาจารย์ว่านะคะ แล้ว มันรู้สึกว่ามันแน่นๆมันแน่นๆก็เลยว่าเราทำผิดแล้วก็เลยมาดูเป็นระยะระยะ แต่ว่า คือ มันยังใช้เวลาน้อยอยู่หรือเปล่าก็เลยยังไม่พัฒนาดูว่ามันยังไม่พัฒนา
การที่เราดูจิตแล้วเราอยู่กับจิตของเราได้ไม่มีสิ่งอื่น มาปะปนน่ะนั่นคือการพัฒนาอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เราเข้าใจเองว่าจิตจะต้องเป็นยังไงถึงจะพัฒนานี่เราเข้าใจเอง เราไม่เคยเข้าใจถึงเรื่องจิตอย่างแท้จริง ผมกล้าพูดว่าจิตดวงนี้ถ้าเอาจริงๆอ่ะ จิตดวงนี้มันมีพัฒนาการแค่สองอย่าง คือพัฒนาจากจุดที่มีตัวตนไปสู่ความไม่มีตัวตน เราจะไม่รู้เลยว่า จิตที่จะพัฒนาจากความเป็นตัวตนไปสู่ความไม่มีตัวตนมันจะพัฒนาอย่างไร เพราะตัวจิตจริงๆเราดูเราก็ดูโดยสภาพจิตที่มันเป็นนามธรรม จิตมันเป็นนามธรรมอ่ะ และไอ้เป็นนามธรรมเอ๊ะมันจะเป็นตัวตนยังไง ตัวเนี้ยเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้เลยใช่ไหมในความเป็นตัวตนของจิต ดังนั้นการดูจิตจึงไม่ต้องคำนึง ถึงจุดแห่งการพัฒนา
เห็นดูแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็เลยคิดว่า
นี่แหละการที่ดูเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่แหละที่คือสิ่งที่ผมต้องการให้ยืนหยัดที่ผมบอกว่ายืนหยัดที่จุดเดียวห้ามงอนแง่นห้ามคลอนแคลน ดูแล้วเห็นอย่างเงี้ยเป็นปกติเลย ดูแล้วเห็นอย่างนี้เป็นปกติยืนพื้นเลยสมมติว่าคุณดูจิตนิ่งคุณเห็นจิตนิ่งอย่างเงี้ยเลยจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่มันนิ่งตลอดเวลาเลย คุณไม่ต้องหวังสิ่งอื่นเลยนอกจากความนิ่ง ไม่ต้องหวังสิ่งอื่นถ้ามันนิ่งอย่างเงี้ยได้ตลอดจนตายก็ไม่มีใครว่า นั่นแหละแต่ว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะนิ่งอย่างนี้โดยที่ไม่มีอะไร เพราะผมบอกก่อนหน้านี้แล้วว่าจิตถ้าจะพัฒนาก็คือพัฒนาจากความมีตัวตนไปสู่ความไม่มีตัวตน ซึ่ง ถ้ามันเป็นการนิ่งที่มีความเป็นตัวตนอยู่มันจะสลายตัวตนของมันเองโดยหลักธรรมชาติ ถ้าองค์ประกอบมันพร้อมมันสลาย ที่เรียกว่าที่พระพุทธเจ้าใช้ศัพท์ว่าอนัตตา เราจะเข้าใจเขาว่าอนัตตาเข้าใจเขาว่าสุญญตาที่พระพุทธเจ้าสอนด้วยตัวของเราเองเข้าใจโดยความหมายที่จิตมันเป็น ไม่ใช่เข้าใจแบบที่เราไปจำมาจากตำรามาเข้าใจอ๋ออนัตตาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สุญญตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ อันนั้นตำรา อันนั้นความรู้สึกนึกคิด แต่ของจริงมันเป็นของจริงที่เกิดขึ้นจากใจของเราเองใจของเรามันต้องเป็นของมันเอง เป็นโดยที่เรากะเกณฑ์ให้มันไม่ได้ เราแค่ยืนหยัดผมจึงบอกว่าหน้าที่ของเราก็คือสร้างเหตุ ให้มันพร้อมที่จุดเดียว พอสร้างเหตุให้พร้อมที่จุดเดียวเรื่องที่มันจะพัฒนาจากความเป็นตัวตนไปสู่ความไร้ตัวตน ไปสู่ความไม่มีตัวตนเป็นเรื่องของจิตแล้วไม่เกี่ยวกับเราเป็นเรื่องของจิตที่มันประกอบพร้อมมันมีองค์ประกอบพร้อม ถามว่าตอนนี้ ถ้าคุณต้องการให้พัฒนาคุณองค์ประกอบคุณพร้อมหรือยังเห็นไหมตรงนี้คือสำคัญ คุณดูจนมันเป็นปัจจุบันหรือยัง คุณดูจนถึงขั้นว่าไม่ต้องดูก็เห็นหรือยังนี่เห็นไหม ถ้าจะเอาเป็นการพัฒนาแบบภายนอกนะไม่ต้องภายในนะ พัฒนาการภายนอก พูดถึงเรื่องพัฒนาการภายนอกพูดถึงเรื่องพัฒนาการภายนอกคือเรื่องสติ อย่างสติมีพัฒนาการอยู่นะ สติมีพัฒนาการของมันอยู่สติถ้าเป็นสติแบบที่มัน ส่งไปข้างนอกนี่สติยังไม่พัฒนา ถ้าสติสมมติว่าเราตั้งมั่นอยู่กับการดูจิตแต่ว่ามันแวบออกข้างนอกแวบออกเนี่ยนี่สติแบบนี้ยังไม่พัฒนาเป็นสติธรรมดา เนี่ย แต่แวบที่ไรถ้าสมมติว่าแวบที่ไรเราไม่รู้เลยหลงไปกับมัน นี่ไม่พัฒนาแต่ถ้าแวบไปแล้วเราไปรู้เท่าทันไวๆในสิ่งที่มันแวบไปแล้วเราดึงกลับมาอยู่กับสภาพจิตที่นิ่งๆเรารู้เท่าทันไวๆปั๊บย่นระยะจากยืดยาวมาไวๆนั่นคือสติพัฒนาแล้ว พัฒนาจากสติที่หลงหลงลืมลืม กับเป็นสติที่รู้เท่าทัน นี่เขาเรียกว่าสติรู้เท่าทัน พัฒนาแล้ว แต่ยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นการพัฒนาจิตนะ เป็นการพัฒนาสติ ทีนี้มาดูต่อไปสติเริ่มเข้ามาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า พอสติอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆเข้าสติไม่ออกไปรู้สิ่งใดเลยตอนนี้ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำหน้าที่ เกิดดับด้วยตัวของมันเอง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยตัวของมันเอง ไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปจัดการไม่เข้าไปรู้เท่าทันใดๆทั้งสิ้น สติแบบนี้มันหดเข้ามา ยืนอยู่กับมารวมอยู่กับสภาพจิตที่นิ่งๆตรงเนี้ย ไอ้สติแบบนี้แหละคือสติที่พร้อมต่อการพัฒนา สติที่ไปรู้เท่าทันต่างๆอะไรอารมณ์ต่างๆไม่พร้อมต่อการพัฒนา เป็นสติที่วิ่งออกไปจัดการตามความเคยชินของเรา ไอ้สภาพสติแบบนี้เขาเรียกว่าสติแบบโลกทั่วไป นั่นแหละมันจึงไม่ประเสริฐเลิศเลออะไร ความหมายแห่งสติที่พระพุทธเจ้าสอนให้ฝึก พระพุทธเจ้าต้องการฝึกให้สติมันรวมเข้ากับจิต เพราะสติมันเป็นคุณลักษณะของจิตมันออกมาจากจิต สักวันหนึ่งนักปฏิบัติธรรมจะรู้แจ้งด้วยตัวของตัวเองว่า สติจิตสมาธิ คือตัวเดียวกัน ไม่เคยแยก แต่ที่เราเห็นแยกก็เพราะเรายังไม่รู้จักยังเข้าไปถึงจุดที่มันรวมตัว เห็นไหม แล้วถ้ามันยังแยกอยู่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการพัฒนาเลย ถ้าพูดถึงเรื่องการพัฒนาก็เป็นการพัฒนาแค่สติพัฒนานอกๆไป แต่เรื่องมรรคผลนิพพานมันเป็นเรื่องการพัฒนาภายใน พัฒนาที่ดวงจิตไม่ได้พัฒนาที่สติ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องดึงสติกลับมาให้มันอยู่กับจิตให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ดังนั้นการที่ผมสอนให้ดูจิตดูจิตเป็นประจำเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเรื่องการพัฒนาก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณดูจิตแล้ว มันกลายเป็นว่าเห็นจิตตลอดเวลา ไม่มีเจตนาที่จะเห็นแต่เห็นตลอดเวลา ใหม่ๆการดูจิตเหมือนกับว่าเรามีเจตนาที่จะดู แต่ต่อไปเมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่ต้องมีเจตนาจะดูมันเมิ่งเกิ้งอยู่ตลอดเวลาเลยมัน ตั้งเหมือนตั้งตั้งงานอยู่ต่อหน้าเราเลยหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเห็นหมดในสภาพจิตอย่างเงี้ย ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้ มันเลยคำว่าดูไปแล้วมันเห็นตลอดเวลาเลย เปลือกตาที่เปิดปิดใช้ไม่ได้ มันไม่มีประโยชน์เพราะมันเห็นตลอดเวลาหลับตาก็เห็นชัดลืมตาก็เห็นชัด อยู่ในอิริยาบถไหนก็แล้วแต่เห็นชัดตลอดเวลาแม้แต่ในอิริยาบถที่เรารีบ ปวดขี้วิ่ง วิ่งเข้าห้องส้วมเนี่ยมันก็เห็นจิต เข้าใจไหม มันไม่จำเป็นต้องไปดูเพราะมันเห็นจิตตลอดเวลา ไม่มีเผลอ เมื่อเห็นจิตตลอดเวลามันเลยคำว่าเผลอไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะสติกับจิตมันรวมตัวมันเห็นมันเปิดเผยให้เห็นสภาพตัวมันเองตลอดเวลาเลย เนี่ยถ้าเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์บอกถ้าเห็นในลักษณะอย่างเงี้ย นอนกระดิกเท้ารอเป็นพระอริยะเลยยังไงก็บรรลุชัวร์ เข้าใจไหม นั่นแหละ นี่แหละ หลังจากนั้นนั่นแหละมันจะพัฒนาเพราะมันรวมเข้าอย่างนี้แล้วมันเริ่มต่อการพัฒนาแล้วตอนนี้นี่แหละควรต่อการพัฒนาแล้วพัฒนาอะไรพัฒนาจากความมีตัวตนไปสู่ความไร้ตัวตนเมื่อไหร่ที่มันไร้ตัวตนเมื่อนั้นภพชาติก็จบ เมื่อใดไหลซึ่งความเป็นตัวตนเราก็เป็นอรหันต์ เมื่อใดยังมีความเป็นตัวตนอยู่เราก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ ยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่สภาพจิตไร้ความเป็นตัวตนเมื่อนั้นก็เป็นพระอรหันต์ เนี่ยพัฒนาตรงเนี้ยอย่างนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องการพัฒนาจิตเนี่ย พวกเราไม่ค่อยเข้าใจจิตมันยังไม่พัฒนาเลย เองจะทำยังไง การพัฒนาการของเองก็คือพัฒนาจากความ ไม่จากฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านเหรอพัฒนาจากความที่มันวุ่นวายกลับมาสู่ความสงบเหรอ คิดว่าความสงบคือการพัฒนาของจิตเหรอ คิดว่าจิตตรงนี้จะต้องมีแสงอย่างนั้นอย่างนี้มีแสงสว่างมีภาพนั้นภาพนี้เหรอไม่ใช่ จิตมีแสงจิตมีภาพจิตมีความเบาไม่มีความหนักเหรอ อย่างนี้เหรอคือการพัฒนาไม่ใช่คนละเรื่องเลย เอาเข้าจริงการพัฒนาการของจิตยังมีสองอย่างที่ผมว่าพัฒนาจากความมีตัวตนไปสู่ความไม่มีตัวตน และไอ้ความมีตัวตนคุณไม่รู้ด้วยว่ามันมียังไงด้วย นั่นแหละ เมื่อไรที่คุณประจักษ์แจ้งในคำว่าไร้ตัวตนวันนั้นคุณจะเข้าใจความไม่มีความมีตัวตน เข้าใจไหมและคุณจะเข้าใจความไร้ตัวตนด้วยในขณะเดียวกันคุณจะเข้าใจความมีตัวตนด้วย มีคนคนหนึ่งเขาไปถามครูบาอาจารย์ว่าในขณะที่เขากำลังปฏิบัติเดินมรรคอยู่ มันจะมีมรรคผลใช่ไหมพูดถึงเรื่องมรรคแล้วก็ผล มันจะเป็นนิพพานมรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานที่เราเคยได้ยิน มรรคคือการเดินทาง คือการปฏิบัติ และไอ้จิตที่ตกมรรคนี่แหละ ลูกศิษย์ลูกหาไปถามครูบาอาจารย์เราจะรู้ได้ไงว่าจิตเราเข้าถึงมรรคแล้ว เข้าถึงโสดาปัตติมรรคเข้าถึงสกิทาคามีมรรคเข้าถึงอนาคามีมรรคเข้าถึงอรหัตตมรรค เราจะรู้ได้ไงครูบาอาจารย์บอกว่าไม่มีทางรู้หรอก เมื่อไหร่เองเป็นผลแล้วเมื่อนั้นแหละเองจะรู้ เมื่อไหร่จิตเองเป็นผลเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้ว มันจะเข้าใจมรรคเอง ย้อนกลับมามันจะทวนกลับมาทวนกระแสกลับมาเรียนรู้และเข้าใจ ย้อนหลังมันจะเข้าใจ ว่าตัวเองผ่านมรรคมาได้ยังไงผ่านผลแต่ละขั้นละขั้นมาได้ยังไงมันจะเข้าใจ แต่ถ้าไม่ย้อนกลับเรียนรู้ก็ไม่เข้าใจก็ได้แค่ลองก็ได้แค่ เขาเรียกว่าเสวยผล ได้แค่เสวยผลได้แค่เสพผลแห่งมรรคอันแห่งผลอันนั้นที่เป็นผลสำเร็จจากการที่จิตดวงนี้มันเดินมรรคเรียบร้อยแล้วมันเดินเข้าสู่ผลเรียบร้อยแล้วมันทิ้งมรรคเรียบร้อยกลายเป็นผลล้วนๆเลย คือผลสำเร็จที่เรียกว่า มรรคผลนิพพานกลายเป็นผลแล้วก็ เป็นพระนิพพานเรียบร้อยเลย สภาพจิตเป็นผลมันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระนิพพาน แค่นั้นเอง เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อเป็นอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจยังไงว่าจิตเราพัฒนาแล้วโอ้โหเข้าใจยากมากเลย ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคิดว่าจะต้องให้จิตพัฒนา ทำให้มันพร้อมในปัจจุบันให้องค์ประกอบมันพร้อม ทำให้มันถูกในปัจจุบันที่ผมว่า แล้วผลสำเร็จมันจะมีมาเอง เมื่อผลสำเร็จปรากฏแล้วคุณจะเข้าใจเอง จิตที่ไหลถึงความเป็นตัวตนน่ะเดี๋ยวคุณจะเข้าใจมันเป็นยังไง ไอ้คนต่างๆที่เขามาปฏิบัติเขาไม่รู้หรอกผมสอนให้ดูจิตดูจิตสักวันหนึ่งดูไปแล้วโอ้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย งงเลยงงเต็กเลยเพราะอะไรก็เพราะไม่เข้าใจไงไม่เคยมีใครสอนไง ว่าสภาพจิตที่ไหลถึงตัวซึ่งความเป็นตัวตนมันมีสภาพแบบนี้ จิตที่ไหลตัวตนมีสภาพแบบเนี้ยเป็นสภาพจิตที่ทำอะไรไม่ได้เลย เข้าใจไหมอ่ะไม่ขึ้นไม่ลงไม่สูงไม่ต่ำไม่ดำไม่ขาวไม่มืดไม่สว่างไม่บุญไม่บาปไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ ใดๆทั้งสิ้นเลย สภาพจิตไร้ตัวตนอ่ะ แม้แต่เราเองยังทำอะไรกับสภาพจิตแบบนี้ไม่ได้ มันไม่ใช่การเข้าไม่ใช่การเข้าในไม่ใช่การออกนอกไม่มีนอกไม่มีในทั้งสิ้น มันคือจุดจบอย่างแท้จริงแห่งการพัฒนาจิต นั่นคือพัฒนาไปสู่จุดจบที่ไร้ซึ่งความเป็นตัวตนนั่นแหละคือจุดจบแห่งการพัฒนาจิต ซึ่งองค์ประกอบต้องพร้อมเหตุปัจจัยต่างๆต้องพร้อม มันถึงจะเข้าถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่พร้อมไม่มีทาง ปฏิบัติอยู่วันยังค่ำถ้าไม่พร้อมก็เป็นการปฏิบัตินอกๆรวบรวมองค์ประกอบรวบรวมไม่เป็นก็ไม่มีทางพร้อม เห็นไหมบาง นักปฏิบัติบางคนก็ตายไปพร้อมกับ การปฏิบัติยังจิตเข้าถึงขั้นต้นก็มีก็ตายไปพร้อมขั้นต้นเพราะองค์ประกอบไม่พร้อมที่จะเข้าถึงขั้นสูงๆไง ได้แค่ขั้นต้นก็ยังดี นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าปฏิบัติเป็น ทุกคนสามารถเป็นพระอรหันต์ได้หมด เพราะความเป็นพระอรหันต์มีอยู่ที่ใจของทุกคน มีอยู่แล้วกับจิตใจ มันมีอยู่แล้วคุณแค่เปิดให้เป็นเปิดให้เป็นเปิดให้มันเห็นให้มันแจ้ง มันมีอะไรขวางมันมีความเป็นตัวตนขวางที่จิตพอมันตัดตรงนั้นตรงนี้ออกทั้งหมดแล้วพอเข้าหาจิตมันเหลือแค่ความเป็นตัวตนที่ขวางอยู่ซึ่งความเป็นตัวตนที่ขวางจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง ได้แค่ยืนหยัดที่จุดนี้แล้วมันจัดการของมันเองผมจึงบอกก่อนหน้านี้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปจัดการเป็นหน้าที่ของจิตที่มันเคลียร์ตัวของมันเอง มันจัดการตัวมันเอง พอถึงจุดนั้นแล้วคุณจะ รอจุดจบอย่างเดียวเลยจบแล้วคุณจะรู้โอ้ยมีแค่นี้เองหรือ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว นั่นแหละ นะ ไปทำให้มัน ต่อเนื่องให้มันยืนหยัดไปเรื่อยไม่ต้องงอนแง่นไม่ต้องคลอนแคลนเราทุ่มกำลังทุ่มสติปัญญาศรัทธาความเพียรลงไปที่ตรงนี้เลย เอาละวัดกันเลยวัดดวงกันเลยเราจะเอาตัวเราในการเอาการปฏิบัติของตัวเราในการเห็นแจ้งตรงนี้พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์คำสอนครูบาอาจารย์ให้มันแจ้งจังๆเลยมันจะได้พ้นทุกข์ไง ให้ความทุกข์ขาดออกจากหัวใจเราเลยเราจะรู้ว่าตั้งแต่วินาทีใดที่เราบรรลุธรรมเราจะไม่ทุกข์อีกเลยตลอดชีวิตเลย ไม่มีความทุกข์หลงเหลืออยู่ในหัวใจเลยให้มันแจ้งประจักษ์จังๆอย่างนั้นเลยแล้วคุณจะโอ้โหสิโลลาบกราบพระพุทธเจ้าแบบหายสงสัย โดยประการทั้งปวงเลยกราบแล้วกราบอีกนั่นแหละไม่อิ่ม เพราะอะไรโอ้โหมันจังๆทำไมพระองค์สอน เป็นสัจธรรมที่แท้จริงซะเหลือเกินไม่ผิดพลาดเลย พระพุทธเจ้าสอนทุกคำที่พระองค์สอนถูกต้องหมดเลยไม่ผิดไม่พลาดเลย ทรงสอนด้วยความแน่ในพระทัยของพระองค์ พระองค์เห็นจังๆแล้วไงทรงสอนถ้าเราปฏิบัติเราเห็นจังๆมันก็อันเดียวกันเลยโอ้โหมันจะสงสัยไปไหนหายสงสัยหมดเลยสภาพจิตเปิดหมดเลยไม่มีอะไรปิดบังอำพรางโลกหน้าโลกหลังมีไหมนรกสวรรค์มีไหมนิพพานมีไหมไม่ต้องถามมันจังๆอยู่เข้าใจไหม มันเป็นอย่างนั้น อ่ะใครอีกตอนนี้ ส่งมาผมให้ส่งทุกคนแหละวันเนี้ย ใครก่อนนะ
อันนี้ก็เดินจงกรมก็มองอยู่ค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ ก็เฉยๆ
แล้วไม่ได้คิดอะไรก็เฉยๆ
ก็คือไม่ได้ปรุงแต่งว่าเรื่องโน้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ข้างนอกอะไรนี่ค่ะ
แล้วไปอยู่ยังไงตอนนี้เวลาเดินอยู่ยังไง ทำจิตยังไง มันเฉยๆแล้วเราทำยังไง
ก็พุทโธพุทโธแล้วก็แอบมาดูจิตเลยค่ะพุทโธแล้วก็มาดูจิต
เราดูได้ทั้งวันไหม ดูจิตได้ตลอดทั้งวันไหมดูแบบบ่อยๆบ่อยๆอ่ะ ได้ทำไหมได้ทำตลอดทั้งวันไหม
ก็ไปนั่งสมาธิอยู่แต่ก็หลับค่ะ
น่าเห็นไหม เอาความหลับเป็นสรณะซะแล้ว
เดินจงกรมแล้วก็ทีนี้ก็ไปนั่งสมาธิก็ไปดูจิตอยู่แต่ก็หลับ
ทีหลังอย่าปล่อยให้มันหลับ เพราะที่ผ่านมามันนอนมาพอแห้งแล้ว มันไม่ควรที่จะนอนอีกแล้ว เพราะเวลาเรามีน้อย มัวแต่นอนหลับทับสิทธิ์อยู่เมื่อไหร่มันจะบรรลุ ต้องเคี่ยวเข็นตัวเอง นั่นแหละ
ไปหลับอยู่ตรงข้างหน้าตรงที่พระธาตุค่ะ
นั่นแหละยิ่งนั่นแหละเสียท่าเลย
หมวกอยู่นี่อ่ะ
นั่นแหละยิ่งน่าอับอายเลย มีพระธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานน่าอายมากเลยไปนั่งหลับ ต่อไปต้องตั้งดีๆอย่าไปนั่งถ้าสมมติว่าเรานั่งแล้วมันล่อแหลต่อการหลับลุกขึ้นเดินจงกรม
อ๋อ
เอาน้ำล้างลงล้างหน้าคือหาวิธีทางที่เราไม่ให้เราหลับเพื่อเราจะได้ดูจิตให้มันต่อเนื่อง
จ้ะ
เพราะถ้าเราไม่ดูให้ต่อเนื่ององค์ประกอบมันไม่พร้อมมันไม่พัฒนาตอนนี้จิตมันไม่พัฒนามันจะพัฒนาได้ยังไงแค่ดูให้มันเป็นปัจจุบันเรายังดูทำไม่ได้ ใช่ไหม ดูสั่งสมความเป็นปัจจุบันจนมันเต็มที่ของมันอ่ะเรายังทำไม่ได้เลย นั่นแหละ แล้วจะหวังการบรรลุยังไง ใช่ไหม ถ้าหวังการบรรลุต้องดูให้มันเห็นอยู่ตลอดดูจนถึงขั้นว่า ไม่ดูก็เห็นเนี่ยถ้าถึงตรงนี้ได้คุณจะประมาทก็ได้ถึงนะ ถ้าคุณถึงขั้นว่าดูไม่ดูก็เห็น ดูก็เห็นไม่ดูก็เห็นเห็นเป็นปกติเลยอ่ะเห็นเป็นปกติแบบตลอดเวลาเลย24 ชั่วโมงอ่ะ ถ้าคุณดูอย่างเงี้ยคุณจะประมาทก็ได้คุณจะนอนขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะยังไงก็ต้องบรรลุแต่ไปถึงขั้นนั้นมันไม่นอนแล้วจิตมันตื่นอ่ะ จิตมันตื่นเนื้อตื่นเนื้อตื่นตัวได้แหละ ในการที่มันจะบรรลุแล้วบรรลุเล่าอ่ะ มันกลายเป็นสภาพจิตแบบนั้นเป็นจิตปากคอกคล้ายๆวัวปากคอกนั่นแหละพอเปิดคอกปั๊บออกเลยนั่นแหละเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าสภาพจิตแบบนั้นอ่ะ